หน่อย ดูล้างอ่างน้ำให้นกไม่มีลืมเอาที่ขัดมา โอ้มีขนมปังด้วยเนี่ยคาบขนมปังที่ไหนมาเนี่ย รู้ว่าตรงนี้มีน้ำเนาะมันก็มากินกันด้วยสกปรกมาก <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นอีกานะเนี่ยที่มาเดี๋ยวนี้พอมันน้ำมันดำแล้วมีแต่อีกามา นกอื่นก็รักสะอาดก็ไม่กินละ เดี๋ยวถ้าสะอาดนะเขาก็จะมาว่ายน้ำเล่นนะ ก็ถึงได้เรียกว่า bird bath เป็นอ่างอาบน้ำของนก มีขี้ตะไคร่ ฝนก็ลงทุกวันนะแต่ว่ามันไม่แรงไง มันไม่ได้แรงแบบ stream อย่างเงี้ยอันนี้มัน เปิดให้แรงแล้วก็เปิดนี่ให้น้ำมันล้นเนาะ ขี้เกียจเข้าไปเอาฝอยขัด สายหน่อยละ ยังไม่เที่ยง เดี๋ยวค่อยทำใหม่ แก้ขัดไปก่อน ให้นกได้กินน้ำใสๆหน่อยก่อนเนาะ มาว่ายน้ำเล่น อาหารก็ลืมซื้อ อาหารนก อ๋อ ใส่ได้ 80% หวังว่าภายในอาทิตย์นี้จะได้มาล้างใหม่ โอเค นี่ค่ะ จากที่มันมีขี้ดินขี้นกอะไรรวมกันเศษอาหารอะไรเห็นไหม เขายังชั่วขึ้น 50% ค่ะ ไม่ใช่ 80 50 เพราะมันยังมีขี้ตะไคร่อยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาขัด อันนี้หินเนี่ยวางไว้เพื่อที่ว่านกมันจะได้มายืน เวลานั้นเล่นน้ำแล้วมันก็ยืนตรงนี้ค่ะ ไม่มีอะไรวิวก็เดิมๆค่ะ บ้านป้าแหม่มไม่มีอะไรมาก นะ แค่เนี้ย นั่นตรงที่เห็นพระอาทิตย์นั่นก็คือ เป็น ชายหาด เดินไปจากบ้านนี่ประมาณ 800 เมตร นะคะ เหมือนเดิม ตรงโน้นก็ยังไม่ได้ไปคุยเหมือนเดิม เห็นต้นกล้วยเหมือนกล้วยไทย เหมือนกล้วยน้ำว้าอยากได้ ถ้ามันเป็นกล้วยน้ำว้าก็จะขอซื้อหน่อเขาเนาะ มาปลูกตรงมุมนี้ ตรงใกล้ๆต้นมะม่วง ต้นมะม่วงที่ทำโปรเจกต์ว่าจะล้อมก็ไม่ได้ล้อม หญ้าขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมแล้ว โอ้ยเซ็ง เพราะว่ามันจะต้องตัดไม้ให้แหลมก่อน แล้วก็เอามาปัก แล้วก็เอาดินลงไปก่อน แล้วก็ กระถางวาง แล้วก็เอาหินลงหรืออะไรลงข้างๆก่อนแล้วเพื่อไม่ให้หญ้ามันเข้าไปล้อม ไปมุดเข้าไปในกระถางอะค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ล้างอ่างอาบน้ำนก ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็อดทนกับคลิปป้าแหม่มหน่อยเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรดีๆกับเขา ไม่มีคอนเทนต์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ